ต่ออืม เมาคือไรพอตัวมันคือออกอืมขายผมหูจักผมจำว่าขายผมเอา ค่ะหวัดดี
ครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้หลังไปแห่ต้นผ้าป่ามาเนาะค่ะยอดผ้าป่าก็ได้หนึ่งสองสองแม่นบ่ว่า
ครับหนึ่งสอง
ค่ะ
หนึ่งสองสองอิหยัง
สอง แปดแปดศูนย์หก
หนึ่งสองสองแปดศูนย์หกค่ะหนึ่งสองสองแปดศูนย์หกค่ะ
ครับผม
ที่วัดป่าบ้านหมื่นนะคะรวมถวายรวมสร้างนำกัน ค่ะค่ะสิบห้ามื้อแม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปเทื่อนึงนะคะ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็คือวันที่สิบห้าค่ะสิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกหกมื้ออื่นค่ะรอฟังข่าวดีเนาะค่ะก็ขอให้ปู่ดลบันดาลนั่นล่ะให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คนทั่วโลกได้สุขได้ลาภได้สุขได้ได้มานำกันเฮ็ดบุญไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะก็มีรายชื่อรายเสียงคือเก่าค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเทิงผู้ฝากติ๊บมานำเนาะค่ะ
ครับ
แม่ครูก็บ่ได้อ่านหมดเด้อค่ะอ่านรายชื่อให้ค่ะแล้วก็เอาขึ้นให้ปู่ค่ะปู่ก็สิเอาไว้ถ้าสวดสองสามคืนนะคะรายชื่อจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณอีพ่ออีแม่หลายๆเนาะค่ะ
ครับ
ที่ร่วมมาบ่ขาดสายค่ะก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิรำถวายปู่แล้วก็พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ
อืมคือขาวจัง
พวงมาลัยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมพวงมาลัยมาเก้าร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะมื้ออื่นหรือว่ามื้อแลง
ครับผม ครับผม เครื่องเป็นใบตองนะครับใบตองก็ได้
เทิงเป็นใบตอง ค่ะสาธุให้เพิ่นโชคหมานร่ำรวยเด้อ
แม่นค่ะหลาย
ครับ
ค่ะเด้อเทิงใบตอง
ครับ
ค่ะใบตองไปเฮ็ดบายศรีใส่วันที่สิบเก้าเนาะค่ะ
มื้อนี้ก็หลายกะลังหนึ่งได้ยิ้มค่ะ
กำลังหนึ่ง
แต่มันพูดยังบุ
แล้วก็ดอกไม้แม่นบ่ครับ
ใบตองบ่
ค่ะใบตองค่ะผ่านมาทางชั่วโมงนี่แหละจ้ะ
โอ้ โอ้เอาเอาเอามา
เพิ่นฝากมาไปรษณีย์มา
อ๋อล่างค่ะบ่
แล้วบ่
ค่ะ
แม่แตงโม
เออเพิ่นกำลังไป
จ้า
โอ้
ส่งทางวัด
เอาว่าแต่ผลไม้นั่นบ่
ค่ะใบตองค่ะ
ค่ะคือให้
ไปเช้าเมื่อกี้นี่
คือให้อาจารย์ยาวไปส่ง
นี่แหละ
เอามาติดเนี่ย
ทางวัดเพราะว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่คือสิประอันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะสิบแปดคือเพิ่นประกอบเรียบร้อย
ครับ ครับผม
ค่ะถ้าฮอดสิบแปดแล้วบ่ต้องส่งมา <laughs> แม่นบ่ค่ะคือแล้วแล้ว
ครับ แต่ว่าดอกดอกไม้คือมาได้
อ่าดอกไม้มาได้ค่ะเพราะว่าดอกไม้แม่ครูก็สิอาจจะเอาไปขึ้นแจกันนำเนาะค่ะ
ดอกดาวเรืองครับผม ครับผม
แจกันขึ้นให้หอปู่ตานำแหน่
ครับ
ทั้งทั้งพิธีเพิ่นนำเนาะค่ะ
ครับ
ก็มีดอกไม้ดอกไหลได้คือกันค่ะพวงมาลัยก็ได้
ครับ
ค่ะพวงมาลัยมันใส่หลายคือเก่า
ครับผม
ค่ะถวายเพิ่นค่ะอันนี้รายชื่อมีติดบ่วัน
นี่ค่ะ
เอออันนี้คือรายชื่อเนาะค่ะทีมงานนางมัชฌิมาค่ะเพิ่นร่วมบุญมานายพีรพัฒน์นายสุภกรพร้อมครอบครัวเนาะค่ะพร้อมทีมงานค่ะร่วมยอดให้พร้อมแม่ครูสองร้อยให้วันให้อีกคนละร้อยนาคน้อยการยาวยิ้มคนละร้อยนะคะ
อืม
ค่ะแม่ครูเอาไป อันนี้นาคน้อย ก้านยาว แล้วก็มียิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีว่านมีเอกคนละร้อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุขอขอบคุณขอบคุณคุณมัชฌิมานะคะเด้อโชคหมานเด้องวดนี้เด้อได้มาด้วยตัวเองวันที่สิบเก้า
มีดเด้
มารวมบุญนำกันนะคะเป็นบุญใหญ่เพิ่นอีกเที่ยนึงนะคะเพิ่นฉลองนะคะที่วัดป่าสาสนุบลวรารามมีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำตามสไตล์ของแม่ครูหอมหวนนะคะพร้อมกับไอ้นิดสาธิตทำจันทร์นะคะมา
มีด
ครับผม
ติดตามชมนะคะมาม่วนนำกันแห่ต้นเงินไปนำกันพร้อมกับไอ้นิดค่ะช่วงเช้าเด้อค่ะกลางเว็นค่ะค่ะตอนนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
เออมาลูกมา
อืม
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าปู่ผู้ปู่คุมก็คือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้เชื่อใครคือว่าทุกพระองค์วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเหมือนมือเหมือนเดือนใช่ไหมเอ็ม
ครับปู่
เออมือนี้กลับไปสักการะกราบไหว้เชื่อใครเชื่อว่าไปรำเฉลิมฉลองให้องค์ปู่คือพระขาวของกับปู่ตาปู่บุญคุมปู่พุ่มของเฮาเออไปรำถวายคือวัดป่าบ้านมืดเออไปรำให้ท้าวเวนท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชใช่ไหมเงี้ย
ครับปู่
เออทั้งปูดื้อก็ได้เห็นเราละอืมปูดื้อคำข้างเบิ่งว่านั่งร่ำกับมือผู้เฒ่าผู้เหี่ยวกับมือว่าครับอืม
<laughs>
ผู้หน่อยนุ่มชุ่มกำกับมือโอ้ทั้งขันมนุษย์มันเป็นแค่นี้หรือว่าค่ะเราว่าเนาะ
ครับปู่
อืม แต่ว่ามาคู่กับคืออยู่เราละว่าค่ะอืมโอ้ยมางามไว้คือมาขอพรอืมงามไว้คนกับมาร่ำถวายเครื่องพวงมาดอกมาได้ทั้งดอกหมอกดอกไม้ทั้งผลหมากรากไม้ว่าท่านเยี่ยม
ครับ
บาดอีปูนี่ก็เรียกว่าถือใจรู้นะอืมปึ้งขาก็พอว่าโอ้คือใจดีนะว่าท่านว่าเออทำได้ดีมากทีมงานแม่ครูก็เออมึงจะค้นผู้ไข้เกิดผู้ร้องมันเข่ากับเข่างามว่าท่านว่าเยี่ยม
ครับปู่
เออเพราะเรียกว่าเข่าคือเรื่องการราเยี่ยม
ครับ
เบาเรื่องเข่าคุณจะห้า
เป็นตาฮัก <laughs> เป็นตาฮักกันบ่ปู่
เออเท่าน่ารักนะเยี่ยม
ครับ
เอออันนี้คุณแม่บุญสวยใช่ไหมถือภูวงและแม่รักชนีชัยอะไรชัยคาบอกนายเอกรักษ์ชัยคาเอารวมถวายรวมค่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพรักยิ่งถึงแล้วก็รวยๆลูกนะอืมอันนี้ของใครโอ้คือว่ามันคนเรื่องเป็นพระอาจารย์
ครับ ครับ
เออพระอาจารย์ว่าฉันว่า
ครับ
อืมออกชื่ออะไรบ่ถึงเรื่อง
ได้ครับ
เออชื่ออาจารย์ในว่าฉัน
ครับ
เออร่วมสร้างบุญไปกับองค์ปู่ตากับแม่ครูว่าฉันอืมโอ้หาถูกมันรำด้วย
สาธุสาธุครับปู่
เออได้บุญได้กุศลหลายๆเด้ออาจารย์ได้เด้อถวายมาห้าพันบาทว่าฉันยืม
ครับ
เออจะร่วมเฮ็ดร่วมทางเห็นแม่ครูผ้าเฮ็ดเห็นปู่ตาผ้าเฮ็ด
ครับ พระ
ผู้ขาก็เกิดศรัทธามาเป็นพระเป็นเจ้าก็เฮ็ดได้
ครับปู่ ครับ
อืมเป็นพระเทศเนี่ยชื่อก็ร่วมบุญได้เพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดอีหลีว่าซั่นอืมเฮ็ดอะไรก็สำเร็จหมดว่าซั่นยืม
ครับปู่
บัดนี้เห็นเพิ่นสร้างแดนนรกสวรรค์ก็อยากไปสร้างน้ำเพิ่น
ครับ
เออเฮ็ดบุญบ่ขายขายดอกอาจารย์นั่นก็ได้เนาะ
ครับมื้อเช้ายิ้มก็ไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ปู่
จังซั่นตัวนรกบ่ยืม
ครับ
เออผู้ใดอยากได้เมนูใดก็บอกเขาจองไว้เด้อ
<laughs>
เออเอออาจารย์นั่นว่าผู้ข้าก็ใจใช้คาถาน่ะเพราะว่าสั่งเพราะเห็นมันหายก็บ่มือดอกของครูบาอาจารย์อืมถูกมันนำด้วยกับเบิ่งน้ำอีพอนี่นะว่าสั่งพ่อได้กินได้ทานได้เฮ็ดได้ค้างเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็ได้ห่อได้แขนไปเออฮะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะครูบาอาจารย์เนาะหมาอยู่ดีไม่แห้งอืมกราบนมัสการคุณนะอืมเนาะอืมเอาดีมากดีมากเอาแต่บุญแต่กุศลหลายๆเด้อครูบาอาจารย์อืมในที่จะถักห่วงบุญไปน้ำมาคู่เอออันนี้เอฟซีผ่านทางของอีนางแตงโมมาเนาะเออนางตรงจิตเอเบอร์เรอร์รวมบุญมากให้มาคู่น้ำของลอยให้นักน้อยนุ่งน้อยเอาอีนังนักน้อยพอสิเกิดที่เด้อหรือเด้อพอพอท่านเกิดหรือท่านเกิดหรือเกิดเก้าสิบ
ครับปู่ แจกก็ดีแจกเก้าสิบบ่ปู่
เออแม่ก็คือเกิดทุกข์น้ำก็คือเรื่อง
ครับ
นายประมวลงานนิคมพร้อมกับนางอารีรวมบุญมาให้คลิปนางน้อยหนึ่งร้อยว่าสั่นว่าเอ้ามือหน่อยเฮ็ดจับหน่อยแล้วพอว่าสั่นอ้าวไม่เป็นไรนะลูกเนาะอ้าวมือถกมือรับมือถกมือไม้ถึงถึงแล้วก็รวยเบาคอยบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
ครับปู่
เออนี่นั่งนั่งเราสิรับอืมนี่พอจะจ่ายได้หรือเปล่าอันนี้ผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมคือเก่านะลูกเนาะเอาร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำร่วมบุญมาขอให้ลูกให้รักมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนั้นสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ของนางเชงอรุณการหากินขอคารวะองค์ปู่ตาเพราะห่วงมาไรว่ากันเนาะฝากมามือนั่งนางน้อยก่อน เออกับนายมือราชารผลนางอรดีชารผลอืมเอารวมบุญมาพร้อมกับนางสิริมนพารเวศอืมอ้าวถูกมันดำด้วยขอให้ถูกหวยมืออื่นทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู่
นี่แหละคำพ่อช่วยก็อยากได้อ้าวแต่มันได้คำคำอืมอันนี้ก็เอ็กคือจานไงนะลูกเนาะ
ครับ ครับปู่
ฟังให้ครู่บาอาจารย์มาจานไงเนาะอืมอ้าวขอร่วมบุญกับองค์ปู่ชีวะขาวเพราะปู่ตาผ่านสื่อผ่านเครื่องจากดึงแล้วรวยอืมมันเบาดูเลยอีพอแล้วอดบ่ได้อืมแต่ไม่ได้ร่วมบุญน้ำใจก็จะเครียดจะเก้าไปมันเบาดูแค่เครียดตื่มเลยมัน
ครับ ครับปู่
อืมบ่เครียดก็ว่าเขาทายอยู่ตัวว่าท่านว่ามันมันเบาดูคือคือมันเบามีเหตุและผลอยู่นะว่าท่านว่าเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออฮะขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมายทุกผู้ทุกคนรำด้วยขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกพ่อจะให้รูดรูดเป่าคือพ่อกับพ่อนะรูดได้คือได้คือยืมเขียนมาเนาะ
ครับปู่
หอดมืออื่นว่าได้ยืมได้คือคือหอดมืออื่น
ฮอดฮอดครับเหลือหลายอยู่ครับปู่ครับ
พ่อเรื่องอะไร
ครับผม
เอาก็คือร่วมนอดเนาะยืมเนาะอืม
ครับปู่
ฮะอันนี้มันคนที่เก้าสิบกันอืม
คนที่เก้าสิบ
ฮะ คนที่เก้าสิบมีห้าหกสิบพออืม
มีฮอดหกสิบพร้อม
อืมมาแต่มือจะเบิ่งมันอืมมือหกสิบพอนะอืมนี่ไงไม่เชื่อมือหลักฐานนางแอมติตานนหกสิบบาทเห็นไหมพอมือหลักฐานนั่นคือ
ครับปู่
เออเอาโชคมาได้ร่ำรวยทุกคนขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะพรุ่งนี้นะวันนี้ก็จะเอาอยู่พอกระเทือนอยู่พ่อว่าสั่งอืมอืมอันนี้
จอยค่ะ
นายมือรักถือคำรันขอคารวะองค์ปู่ตาหรือว่านายจ่อยใช่ไหมต่ออืมเมาคือไรพ่อตรงก็คือออกอืมขายผมหูจับผมจำว่าขายผมเอาเงี้ยจอยก็ได้เรื่องอืมเอาอย่างนี้นายจ่อยอยากถูกหวยไหมถ้าอยากถูกก็ไปซื้อไปอืมดูในแผงจะฟ้องอะไรไม่คิดเจ็ดด้วยนะอืมเอาให้โชคให้รับให้ห่างให้มือเด้อตัวเด้อห่างมืออยู่ได้อืมจะมาหาพอไปมืออื่นมืออื่นพอ
สิบเจ็ดบ่จ้ะปู่
ยึดถืออืม
สิบเจ็ดปู่ยิ้ม
บอกจ้อยน่ะ ไอ้ยรอยยืมแต่มันหัวขาด
<laughs>
ยืมเรื่องอย่าง
ครับปู่
ยืม
ครับ
ผู้ใดมาฝากขึ้นงามเลย
ยิ้มไปเบิ่งงานให้ปู่หมู่บ้านเพิ่นเพิ่นเห็นหมดพวงมาลัยเพิ่นเลยครับเพิ่นได้ฝากมาให้ยิ้มยิ้มเลยมาถวายปู่ครับ
บ่ เป็นเช้าบ่ยืม
ลืม
เป็นสาวอยู่ครับ
บ่บ่แค่เช้าบ่ยืม
ครับ
อายุประมาณจักปี
ประมาณสี่สิบกว่าแหละปู่
สาว
เป็นขาวว่าเรื่อง
ครับ
โอ้ข้ามาเปิดขาวคือคือประมาณหน้ามันต้องชื่อชื่อผมชื่อมันก็คือเป็นขาวนั่น
สิบสี่ค่อยเป็นสาวติปู่
เออยืดยืดแรกแรกคือมันปะโถมางามโจจีใช่เนาะไปผู้สาวข้างนอกคือยืด
ครับ
เอออยากหูจักผู้หอยเด้อมันคือคือผู้งามเด้อ
ผู้ผู้ห้อยอะงามอยู่ปู่เด็กน้อยประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วปู่
น่าอีกแล้วเรื่องไม่สุภาพผู้เงา
เฮ็ดซอยแม่แม่ปู่มาส่งดอกไม้มื้อเช้านี่ปู่
เออเฮ็ดงามเลยฝีมือปานนี้เด้อเรื่องมันมันธรรมดาเด้อก็คือออกมาดอกนึงดอกนึงเนาะเห็นบ่เออ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้พวงมาลัยดอกมาหรืออืมพวงมาลัย
ดอกใบเตย
เอื้อม เขาเอิ้นอีหยัง
ใบเตยบ่ครับ
ใบเตยจ้ะปู่
อืมพวงมาลัยใบเตยดอกมาหรืออืม
ครับ
โอ้ชื่อกับเปิดแค่แค่มาเรื่องอืม
ครับ
อืมนั่นแหละความอดทนของคนเนาะพรสวรรค์เกิดขึ้นมาเห็นใดคือว่าคือกันเนาะอ่าขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมงาม
สาธุสาธุปู่
งาม
ครับ
อันนี้ของอือดังรักน้อยขอกลับเขาอบอบจ่าเนาะเออก็เป็นนะอืมหาโชคไม้ได้รับด้วยเอาเกี่ยวกับกระต้าแค่มือมือ กระต้าแค่กระดาษคือพอว่าจ่าว่าใช้เงินนะพอว่าค่ะมาอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขืออือเรียบร้อยอืมเออว่ายังไงบักเขืออือจะฟ้อนไม่ฟ้อนไม่ฟ้อนไม่ให้ติ๊บนะ
หมดแล้วค่ะปู่
ฟ้อนครับปู่
ถ้าบักเขืออือฟ้อนเอฟคือจะร่วมให้คนละเก้าสิบว่าใช่บักเขือพ่อรู้พึ่งบ่
ครับปู่
เป็นกับพอคนละครึ่งนะนะ
<laughs> ครับ
ถ้าไม่เหมือนมันได้นะพ่อไม่ให้นะโอเคไหม
ครับ ครับ
ปกติเนี่ยบักเขืออือจะลงตัวอื่นไงเออคือคือว่าจะของแค่กระโปรงคนโอนเงินมาให้เจ้า
<laughs>
พอแล้วบอกนะ
<laughs>
ท่านพ่อบอกจ้างกับว่าให้เนาะเนาะ
ครับครับปู่
นี่
โอเค ลงตัวเองเขาว่าเขาเป็นแต่หักเขาดูว่าบอกเขาเนี่ยเขาแค่กระโปรงดักเออเออกันน้อยเขาว่าเขาแค่ตัวนั้นนะเห็นว่าเขาโอนที่มาให้ก่อนอุ้ย
<laughs>
พอเด้อ
<laughs>
เออผมแขนเขาพอเด้อเพราะมันเขาจะของ
<laughs>
เรื่องอื่นเนาะ
<laughs>
คือเรื่องขับผ่านเรื่อง
ครับปู่
ไปจำม้วนไปหนาเด้อเนาะยืมเนาะ
ครับ
อ้าวขอให้เอฟซีใช้บุญที่ร่วมบุญมาเนาะลูกเนาะขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาถึงถึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเออจะเริ่มจะเริ่มกินจังก็คือ เออ นางวิราคำเบิกขอเปิดปู่กับองค์ปู่ได้ไหมเจ้าคะพรุ่งนี้ด้วยค่ะ เอออีนางวิรดาอยากมามากใช่ไหม
จ้าปู่
งวดนี้พ่อเปิดให้มาได้เลยสิบเก้าสิบเก้าอยากมากก็มากแต่เด้อวันที่สิบเก้าเด้อเข้าใจโอเค คาบแล้ว ขามเปลี่ยน เอาให้ได้เด้ออีนางวิรดาเด้อ อืม อันนี้ของใคร
ของ
อันนี้ทีมงานนางมาถึงมาเมื่อไรกูไรคนไรคือเครื่องยังนำร่วมบุญมาเกิดซื้อรับได้แล้วเนาะ
มัชฌิมา
อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันถึงๆแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะอืมนะ ของนางมัชฌิมา ของกับทีมงาน อันนี้ของนายเอกชัยพวงกันยาผู้ใดวะ กับนางวิไลวันกองสุขผู้ใดวะ มาเมื่อคือเปิดเปิดมารบกวนสมาธิ เมื่อเช้ามันอีบักหัวหงองขึ้นมาหาพอ มาละมาแผงแผงมาเรื่อง
มาแบบใดปู่
เป็นผู้งามผู้หญิงของขาเงาเงา
<laughs>
พ่อก็ได้ถามอีบักหัวหงอง เออเกิดมาจะโดนเราไปลูกโดนเรื่องเป็นอาการเช่นเนี้ยนะจะโดนนะ เป็นว่าจะเกิดที่พัวไว้ค่ะ ผู้ขาเป็นผู้ชายมาผู้ชายหืมพ่อก็เลยว่า เอ้า คือเปิดกระไผู้ขาเปิดกระเทยว่าค่ะ พ่อก็เลยถามเอากระเทยเปิดตัวจังเลย กระเทยก็คือกันนะครับอีนั่งการเง่าว่าค่ะ พ่อก็เลยว่าตายแล้วอันนั้นเขาเอิ้นกระเทยบอก ตายตายพ่อคิดว่าเขากระเทยทันที พอว่ามันคือกับคนไหมเรื่อง นั่งนางนอน คู่ขาบ่บอกพ่อ ว่าคือเรากับกระเทยเออหรือว่าคือกับการหน้าว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เห็นแต่งตัวงามหมอรำเป็นผู้งามผู้เงื่งพ่อว่า บึกหน้าบึกหลังแต่ว่าน้ำบอกคือเสียงไงแค่พอมาสังเกตดูเรื่อง
เออ
ที่ไหนได้พบพ่อเขาจะรู้ไหมเรื่อง
ครับ
รู้ว่ามือนี้เป็นกระเทย โอ้ตาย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 แค่เรื่องกระเท
ครับ
ยนะ แสดงว่าบ้านเขามือกระเทยของตู่
วันที่สิบก่อนให้สิหลายปู่
ไม่ถึงหน้าบอก เขาถือว่ากระเทยกวนหน้าด่าง
ครับปู่
แต่ว่าบอกกับกระเทยว่ามวนเรื่อง
ครับ
บ่เปิดกระทั่งเรื่อง
ครับ
แล้วก็ห้องพ่อมาเรื่อง เออว่าไปว่ามาตบแล้วคืออ้าวว่าใช่เรื่อง โอ้กระเทยเป็นตัวจังคือว่าเด้อแต่พ่อถือเรื่องหูจัก พ่อพ่อถือว่าเรื่องให้ฟังเรื่อง คือคือนาเกลียดบ่หูเรื่อง
บ่น่าเกลียดครับ
พ่อไปคือร่างกายเงาไปอย่างหน้า บ่รู้เรื่อง
ครับ
เออแต่เขาไปกับแม่ครู่กับเขาห้องน้ำหญิงได้เรื่อง
ครับ
แต่ว่ามือบ้านมือก้อนไปดำมากไปยืนเหี่ยวไว้เรื่องเป็นผู้หญิงจะได้ขึ้นยืนคือบ่นางเหนียวพอว่ะ
มันจืดบ่ติปู่
พ่อกระทุงใช้โอ้แสดงว่าก็มันดำมากไหมเนาะมันดำมากมามันเปียกมันก็เลยยืนพอว่าพ่อเขาจะกูจะเขาจะชัดฉลูชอบมือเหนื่อยเรื่องเอออีว่าหัวหงองมาเออมันได้บอกว่าให้ฟังลูกเป็นกระเทยว่าค่ะเอากระเทยมันเป็นตัวจังไงมันยืนเงียวอยู่บอกโอ้พ่อกับหัวโตใจแกไปจังที่มาจังที่ผู้ชายกับว่าเมืองผู้หญิงกับว่าเมืองนั่น
ครับปู่
แต่ว่าว่าจะเห็นผู้ชายห้องว่าถามพ่อกับว่ามันเป็นผู้หญิงเนาะอืมเบิ่งไปเบิ่งมามันมันก็คือก็จะคือหลงคือหลงก็คือกันว่าอยู่
ครับ <laughs>
เรื่องมันเป็นจังสันเนาะอืมกูกับคนคือกันแต่พ่อก็บอกว่าบอกคือพ่อว่าพ่อว่ามันงามคือปกติไม่รู้อืมเนาะ
ครับปู่
งามเลยเรื่อง
งามครับ
ในสายตาพ่อน่ะพ่อพ่อเลยว่ากระชื่อเรื่อง
ครับ
เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็บอกมวนเจ้าค่ะอืมถ้าพ่อเอาชื่อไผ่มือเข้าหายอื้อนั่งปักหัวหงองว่ะโอ้กูค่ะว่าจะคืออะไรเนี่ยเพราะว่ามันคือหลอกว่าไม่เหมือนเว้นเนาะมันคือแค่คือปกติว่าจะคือเป็นกระเทยเจ้าค่ะว่าท่านว่าเรื่อง
ครับปู่ ครับ
เป็นไพ่ก็ดีเมื่อเรื่องพ่อคือว่าเรื่องการเป็นเรื่องเรื่อง
ครับปู่
เป็นผู้ชายก็ดีเป็นผู้หญิงก็ดีเป็นกระเทยก็ดีลูกขอให้เราเป็นคนดีก็พอเนาะลูกเนาะ
ครับ
บ่ได้เลือกทางบ้านหนักเรื่องบ่แม่นว่าเออเป็นกระเทยกระสูงเสียเสีย วงตระกูลบ่เหมือนนะเรื่องเออคำว่าเปิดกระเทยอ่ะพ่อมันคือว่าเรื่องกระเทยว่าค่ะเอาไม่เห็นมาเรื่องไม่เห็นความเดือดร้อนของกระเทยมันน่าสงสารเขาคืออย่างเรื่อง
ครับปู่
เขาเกิดมามือกรรมก็เรื่องเขาเกิดมามือกรรมแต่ว่าเกิดมาชาตินี้บางคนกับมาชาติบุญเนาะ
ครับปู่
เออก็รู้คือจิตใจคือกันครับคนทั่วไปนั่นแหละอืมมันรู้คือจิตใจเราจะเกิดเป็นอะไรก็ช่างเนาะเนาะขอให้ได้เกิดมาเป็นคนเป็นกระเทยกระถางบุญได้เป็นพระเป็นแม่ชีเป็นลูกเป็นร้านเป็นคนธรรมดาก็สร้างบุญได้ทุกคนเข้าใจไหมลูก
ใจครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเยอะอืมอย่าเลือกทางบ้านหนักเพราะกูช่างกระเทยคนละคนมากันคือเนาะ โอ้ทั้งอีอันนี้ว่าจังแค่ เพราะฉะนั้นเฮาเกิดมาห่วงโลกน้ำกันแล้วลูกเด้อ ให้ฮักกันไว้ดีกว่าทั้งกันนะลูกอืมฮักกันไว้ บ้านเมืองก็จะได้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อทำมาค้าขึ้นบ่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเออสำหรับวันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้ก็ลูกร้านก็สามัคคีกันนะลูกนะฮักกันไว้แพงกันไว้ เออจักหน่อยกะเมื่ออายุไขกระต่ายนึกจากกันเรื่อย
ครับปู่
เก็บภาพความทรงจำความดีความงามที่แม่ครูได้พาฉะชมทางบุญจะเป็นวัดนั่นวัดนี้ เออกับผ้ากันไปเฮ็ดต้นผักป่าเฮ็ดต้นเงินต้นไก่รับพึกเออร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันนี่แหละเก็บแต่ความดีจึงดีดีเนาะลูกเนาะอืม
ครับปู่
อย่าไปกินแง้งแข้งไก่กันเออการกินแง้งแข้งไก่ มันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราได้บุญนะลูกนะมือแต่มันจะได้บาปและก็ได้ความทุกข์ใจนะลูกไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง เขาผ้าเขาคือเท่าค่ะ ดีแล้วนะลูกมือผู้ผ้าคือผ้าค่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาเรื่องตาร้อนกับใครเพราะว่ารู้แล้วถ้าเราคิดไปอย่างนั้นมันก็เป็นทุกข์เข้าใจนะลูกเนาะอืมนะวันได้ได้มานานแล้วอืมสมควรจะร่ารุ่งแล้วนะลูกเนาะเออสำหรับปักเสือเอออืม
ครับปู่ หน่อยๆว่ากัน
เออก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วละอืมมันว่าสิใช้กลุ่มหูไงเห็นอยู่
ครับ
เออไงก็หนาพุ่งระว่าทางเนาะปักเสือเออเนาะ
<laughs> ครับปู่
เออขอให้ปักเสือเออกับอีนางก่อนมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็ด้วยด้วยเก้าเกต
อืม
มันอย่างน้องว่ะ
อืม <laughs>
อีหยังยืมพ่อบอกยังถือพ่อเรื่อง
ปู่ว่าก็เจ็ดปู่
บ่เอาพ่อบ่หูจับพ่อลูกเอาให้เราแล้ว
ครับ <laughs>
พ่อลืมมาเรื่อง
ว่าจากปู่แห่งศักดิ์สิทธิ์ปู่
บ่พ่อว่าเรื่องเอาอย่างนี้เรื่องพ่อลืม
<laughs>
ก็คืออะไร เอออันนี้ผ่านมาทางช่องไอพารวยเนาะเนาะไอ ไอ พารวยโอ้น้ำได้จึงดังแล้วโยม
ครับ
อืม เออร่วมบุญมากเออเขียนรายชื่อรายเขียนเรียบร้อยมาลูกเนาะอืมเอา นางอุดมวันนามสกุล ครุกว่ามันคู่ก่อเลยลูกครุก
ครับ
<laughs> พ่อสงสัยจะนามสกุลครุกเนี่ยเออถวายมาหาสิบบาทเรื่อง
<laughs> ครับปู่
อืม เออเท่าไรก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเจ้าลูกเด้อขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเดี๋ยวงวดนี้ถ้าเลขออกเก้าสิบเก้าสิบแม่ครูจะให้ติ๊บอึงนางไอเจ็ดสิบบาทนะลูกนะเข้าใจเนาะ
อืม ครับปู่
ให้เจ็ดสิบนะ จำไว้มือพยานบ่เยี่ยมเขียนไว้
ถ้าเลขออกตัวเลขกับปู่
เก้าสิบ
ก็ บ
ฟังว่าเรื่องมันนอนรับเลย
ฟังอยู่ครับปู่
ถ้าเลขออกเก้าถึงแม่ครูจะให้ติ๊บอื่นนางไอ้เจ็ดสิบ
ครับปู่
โอเคมีพยานนะลูกเนาะโอเคหาส่งมาทำด้วยนะลูกเด้อ
โอเคครับ ครับ
อืม เหมือนแกบอก อืมแกขันหา เมื่อแกหลวงพ่อเฮ็ดรู้ว่าจะ อืม เดี๋ยวเหงื่อมันใช้น้ำลูกเหงื่อมันนะลูก คือพอแล้วจื้อกูจื้อจื้อบอกเห็นเงื่อฟังบอกเผาให้พ่อกินโป๊ะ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 พอได้ผีเหงื่อมันรู้นะเรื่อง
ครับ
พ่อก็เลยบอกอีนั่ง หนักว่า ตองให้พอแล้วลูกแล้วตองให้พอมันถึงเหงื่อเพราะว่าพอเห็นเงื่อเห็นโป๊ะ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 ก็คือนะแต่เราก็เห็นเห็นว่าเงื่อเนาะ
ครับ ครับปู่
ถ้าถึงเหงื่อมันรู้นะเรื่อง พ่อก็ระมัดระวังเรื่อง
ครับ
ถ้ามันถึงเหงื่อมันคาบข้อพอจ่ายเหมือนถือเรื่องถึงเหงื่อลงนะเรื่อง
ครับปู่
พ่อถึงสังคอได้เรื่อง พ่อบอกเลยพ่อแม่เรื่องขั้นถึงเหงื่อลงข้อนะเรื่อง
ตายเบิด ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำให้มันสะอาด
ครับปู่
กินเบิ่งก็เด้อยืมสะอาดเพราะมันถึงมือเหงื่อบ่เรื่อง เบิ่งก็เด้อ เหมือนเนี้ยมันป๊อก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 ว่าใครไก่เนาะยืมก็ได้
ใส่ใจปู่ใส่ใจครับ
ให้แค่อันก็ตัวเว้ยให้ถึงเหงื่อเขาเลยผู้ใด
บักพร้าวบักพร้าวมันอายุหลายปู่
เอามากคือว่าเฒ่า
ครับปู่
บอกภาพว่าอายุไขมันหลายบ่เอิ่ม
ครับ
เดี๋ยวพอถึงร่องมึงพอถือเอ็กซเรย์อายุมันก็เริ่ม
ครับปู่
มาบอกข้าวมันได้จักปืนเริ่ม
ครับ
ว่าเรื่อง
ครับ
ของมันเฒ่ามันแก่รู้นะ
สมยุติปู่
ของมึงคือแคบรู้กันยังมาผู้ได้เอาบอกข้าวไม่พอคือแคบแคบหมู่บ้าน
เอฟ ซี ทางนครพนมครับปู่
นี่
ครับ
ป้าคือเขาเอามาอีกจักโลดเลยนะลูกเด้อ หวานมาเรื่อง
ครับปู่
เอาก็คือ ขั้นโค้งมาคือเอามาพอจักโลดก็ลูก บักข้าวน่ะ
ครับปู่
บอกเขาแล้วบอกเสือเออเด้อ
ครับ
ครับ
เออเอาพอจะให้โชคหวานไปนั่งบักข้าวไว้ในแคบ
ผู้จะ ผู้จะผู้จะจอยไหมปู่
เออนั่นละหมูจ้ากระไรบักก้อยหัวหงองนั่นน่ะ
ครับ
บักก้อยกระดูกเล็กพอน่ะ
ครับ
อีพอเออมาให้โชคให้มันเด้อว่าค่ะมาแง่ไหนบ่โชคน้ำงูจะคือว่าค่ะจ้อยน่ะ
บ่ถึงบ่
แต่ว่ามาบ่เจ้าจะคือ
ครับ
เป็นยังคือมาบ่เจ้าเขาใช่มาก
<laughs>
เขาใช่เอาก็มาอีพอว่าค่ะ ก้อยเอ้ยก้อยแกบอกพามาจากโลกแต่เด้อลูกเด้อ อืมพ่อเถอะข้าน้ำมูกน้ำมันอยู่ดอกอืมบักข้าวสวนมันแคบ ให้ค่าอืมแกบักผ้ามัดเกิดโค่นหน่วย บักเผาเต็มรถก็ถือได้หลายหน่วยก็เริ่ม
ครับปู่
ก็ถือได้ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบหน่วยอืมหน่วยบักเผาไหม
เก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับปู่
อืมเก้าร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าพอถือให้ติ๊บคือถืออีกแล้ว
ครับ
ผู้แก่มาก หรือโตชาติเนาะลูกเนาะก็คือแก่หอดหอปูเนาะ
ครับปู่
อืมเอา เอาเอาจังคือพ่อถือให้รถหนึ่งเหมาเด้อยืมสิบเจ็ดบาท
ครับ
สิบเจ็ดบาทลูกเด้ออืม
สิบเจ็ดบาทครับปู่
อ่ามันถูกใจก็ให้สิบเจ็ดไปเลยเนาะอ่าสิบเจ็ดบาทแค่นั้นนะลูกนะ
ครับ สาธุสาธุครับปู่
อืมอ้าวขอให้ลูกร้านมือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญลูกอ่า
สาธุ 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 สวัสดีครับ ครับคันสนใจ add ไลน์ครับก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับเนาะครับ ตอนต้นช่องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ